ออนเห็ดทางภาคอีสานและเกินเลยเห็ดปวก ทางสาวเจ้ย ทางหลายๆคนเนาะ วันนี้ไม่ได้พามีดมานะพาแต่พามา
<laughs>
สับอย่างเดียวเลย ไม่ได้ตัดเลยเนาะสลง
จ้า
สับลงสับลง
บ้านนะจ้ะพี่น้องมาปอกต่อจ้ะ รุ่นนี้ทุกแซ่บขนาดละเกงสะพังแยงบ้านเฮา
ใหม่ๆ เอาหน่อไม้
เลยจ้ะพี่น้องคุณนะ ทั้งแหนงทั้งหนอกมีแต่งามๆจ้ะจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีครับ นานๆได้เข้ามา ในช่อง YouTube กับบ่าวต้อมออดิวชาแนล มาตัดหน่อไม้ ไม่มีเวลาพี่น้อง
เฮ็ดแต่งานเนาะ
ทำแต่งาน
ตัวคนนะ เอาทางคนได้ไหม
พวกนี้ต้องตัดแต่งใหม่หมดเลย
ออกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะคนนะ
ออกหลายอยู่ เต็มกอเลย
เอาตัวใดก่อน
อันนี้ของอะไรสนุก
เอาเลย
วันนี้ไม่ได้พามีดมานะพาแต่พามา
<laughs>
สับอย่างเดียวเลย ไม่ได้ตัดเลยเนาะสลง
จ้า
สับลงสับลงอย่างเดียวเลยจ้ะ ออนเห็ดทางภาคอีสานและเกินเลยเห็ดปวก ทางสาวเจ้ย ทางหลายๆคนเนาะ
ทางสาวเล็กก็หลายหลายเลยนะสะออนแต่เพิ่น พุทธเฮ็ดนะเฮ้ยเนาะของเฮายังทันออก
ไม่เห็นเลยปีนี้พี่น้อง
<laughs> เห็นกระโบกีจุ่มเนาะ
เป็นเห็ดปวกเล็กเนาะ
โบขี้โม จ้า
เห็นไหมสาวลงนี้
เห็นเอามาเลย ยาวมาแล้ว
ยาวหมดแล้วไปเดี๋ยวไปทางนู้น
เมื่อเราเท่าเนาะ
ออกหลายอยู่
เอ้า ออกหลายอยู่ยัง
พาสับลงอย่างเดียวเลยนะพี่น้องเด้อ อย่าว่าว่าต้มนะ
มา แต่เฮ็ดงานเนาะเท่าเนาะ
มาจากทำงาน
มึงจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เตรียมอุปกรณ์อย่างมาเลยนะเท่าเนาะ
เรามา ออกจากสวน ออกจากป่าปาล์มมาก็ มาเอาหน่อไม้เลย ดูที่ยาวหมดแล้วเสียดาย
เสียดาย เผาซุปก็แซ่บเฮ้ย
จะลงมา
เอาเลย
เอาไปดองเนาะ ตัดแต่งไปพร้อมนะพี่น้อง
ก็คือเก่าได้จ้ะพี่น้อง แต่ปีนี้บ่รู้สิแหน่งสิหลายคือปีก่อนบ่น้องนะ
หัวใหญ่ตา
เดี๋ยวออกไปทางพุ่นก่อน
แหน่งแล้วสลุง
จ้ะ ยุงก็หลาย
ฟันออกเลยพี่น้องนี่ แบบนี้
นานแล้วได้เนาะเฮาบ่ได้มา
แบบนี้เรา ตัดลงเลยดิ
พุ่น
ของสาวเชื่อม แบบของเฮาเป๊ะ ยาวไปนี้หมดเลยเนาะสลุง
ดูดิถึง เสียดาย
หมดแล้วจ้า เดี๋ยวไปดู
ได้หลายขนาดได้จ้ะพี่น้องนะ
อีกกระสอบ
<laughs> พุ่น
เราคงไม่ได้ส้มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งกอแล้วสลง
จ้าเอาใส่กระสอบเลยตัวนี้
ที่อยู่ข้างล่าง แต่นี่เราใส่กระสอบไปก่อน ไม่ค่อยมีเวลาเลย สาวลุง บางทีก็ไม่ได้ทำงานพี่น้องอยู่บ้านดูหลานน้อย ไม่ได้พาดูหลานน้อยเลยหลานน้อย เกิดได้ไม่กี่วันเนาะสาวลุง
จ้า
ยังไม่พอ10 วันเลย
<laughs>
แต่ไม่ได้ถ่ายลงไม่ได้อัปเดตให้ลงให้ดูเนาะสาวลุง
จ้า ได้ตั้งหลายดี เป็นกระสอบยังอีกต้นหนึ่งเด้ไป
เอามีดไปด้วยจ้ะ
จ้า กอที่สองจ้ะพี่น้องโอ้ยาวแท้ยาววะ นานแล้วเด้เนาะเฮ้ยบ่ได้ตัด นี่จ้ะพี่น้อง
ตัวนี้เราก็ตัดออกเลยพี่น้อง ไม่ต้องเอาไว้ลำเนาะ เราตัดตกแต่งไปพร้อม คมไหมมีแบบต้อม ทำมาจากน้ำ ทำมาจากหมากเคียวนะสลุง
จ้ะ
นี่แบบนี้ฟันออกให้หมดเลย เราไม่ต้องเอาไว้เนาะสลุงเนาะ
จ้ะ ตัดแต่งไปในตัวจ้ะพี่น้องจ้ะ
ฟันให้เพื่อนแตกใหม่
บ่ได้เจอกันนานจนหลงคำเว้าเด้อ <laughs> เนาะ นานๆจังเห็นเนาะบ่าวต้อม
จ้า เนี่ยซ่อมยังมีอีก ยังมีอีก
พู้นน่ะหน่อบักใหญ่ หน่อบักใหญ่ตัวนี้เนาะ
หน่อใหญ่เนาะ ไหม
เห็นเอาเลย
ฟันหินแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปดู
ไปปอกอยู่บ้านเลยเนาะ ไป เต็มกระสอบคักแล้วบัดนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมาปอกต่อจ้ะ
อยู่ใส่
ของท่อมอยู่ของท่อม จะออกหลายหรือออกหลายอยู่ปะลูก
อันนี้แค่ basic
บ่เอาได้นอนนะ
เอา
ถูหาเรื่องเจ็บตัวกันเลยกูเบิก
เรียบร้อยแท้มื้อนี้
<laughs>
อะไรมา ที่ไม่จะได้ ที่ไม่จะได้ แม่มันไผเอาให้มันเนี่ย ค่อยนึกว่าเป็นตาเบ็ดอีหลี กระเจ้าถูออกเลย บริสูออกแล้วมันเป็นงั้นแหละเหยื่อลอยเขาก็เอาเบ็ดอะไรเกาะว่างั้นแหละ ไปถามทุก
นั่งแค่นี้ก็ปวดหลังแล้ว
เข้ามาเห็นแต่สาวไอ้นั่นยั่วยะยั่วยะอยู่เอ้า เป็นยังอีหนีน้อยนี่วะ อียาดา ผ่า อ้อมปกหน้ามันสาวหญ้าสาวใหญ่เข้าอยู่ แม่ว่ามันคือบ่ให้เพิ่นว่าเอ้า มึงกะ
เขาคนเก่งแล้วค่ะก็บ่ให้นะ
พี่ตกลงจากที่นอนพุ่น
โอ้ บ่
ต้มไว้ ตัวดองกระดองบะหรือพ่อได้ตัวดอง
กินกี่ทีกันหมดเลยนะ
ต้มข้าวตู้เย็นนะกินกับน้ำพริกปลาร้าเนาะ
ดองอะนะ ใส่ขวดนะ
อร่อยหลังจะเด้อ
โตดิ เอาเลย เอาเลย
เป็นตาย่านอยู่บนนี้มันน่าเหยื่องเวลามันถือตัวมันเหนียวเหนียว
เอาดิโต๊ะโต๊ะอะไรโต๊ะ
อะไรอ่ะ
หอยทาก มือเตะแขนแล้วค่ะ
จ้างกู40คิวกูพาไป
รุ่นนี้ทุบแซ่บขนาดละเกงสะพังแยงบ้านเฮา
จะไปไหน เดี๋ยวไป เอาไปไว้ให้ตาไป โอ้อันนี้
เอาเลยเด้อจ้าพี่น้องพุ่นนะ ทั้งแหนงทั้งหน่อมีแต่งามๆจ้ะจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงในเด้อจ้าขอบคุณหลาย FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า ถ้าเฮ็ด ออกก็น่าจะพอกันยาวๆเนาะจ้ะเนาะนี่เฮ็ดบ่ค่อยออกเลย ไปแล้วจ้า